สวัสดีค่ะ ทุกๆ 16 วันนะ เราก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ อาจารย์ศรีเมืองเอกนะ จะมาทายดวงรายวันของท่านทั้ง 8 วันนะคะ 1 กันยาว่าท่านไหนนั้นมีโชคจากไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ 1 กันยานะคะ ที่ผ่านไปนั้นก็ยินดีกับหลายๆท่านนะคะ ที่ถูกกันไปนะคะ แล้วแต่ท่านไหนจะมีโชคนะคะ ท่านไหนไม่มีโชคก็รอไปก่อนนะ รอไปก่อนนะคะ ท่านไหนมีโชคก็เฮกันไปนะคะ เราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ 1 กันยา โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ จากแม่ผีเสื้อสมุทรนะคะ เทพเจ้าแห่งตัวเลขนะคะ อุเยอเยปะชดา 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 ซื้อตัวไหนขอให้ถูกขอให้โดนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันอาทิตย์เขาบอกว่าโชคนั้นนะคะ จะได้จาก อายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นะคะ คุณแม่อยู่ขอพรคุณแม่ซื้ออายุคุณแม่ คุณแม่ไม่อยู่ซื้อตอนที่ท่านเสียชีวิตนะคะ ตอนที่ท่านเสียชีวิตอายุเท่าไหร่พศเกิดอะไร บางคน เขียนเอาไว้เลยนะ ว่าฝาโลงอะไรอายุเท่าไหร่จะเขียนเอาไว้เลย แล้วก็มาซื้อนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองดูนะ อายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นะคะ เกี่ยวกับคุณแม่นะคะ แล้วก็ ท่านไปงานศพใครนะคะท่านไปงานศพใครนะคะ อายุฝาโลงศาลาไว้ศพนะคะ แล้วก็รถลากศพนะคะถ้าเป็นคนเหนือนะเจ้าบ้านอาจารย์ศรีจะเป็นคนเหนือเนาะเป็นคนลำปาง เป็นคนเถินเนาะก็จะถามหมดอะเลขที่บ้านตะใดรถลากศพตะใดจะถามหมดอะเอามาซื้อเนาะมันก็แล้วแต่โจกเนาะเปิ้นจะถือว่าคนตายจะคือโจกก็แล้วแต่เนาะสำหรับท่านที่ เกิดวันอาทิตย์นะ ก็ลองดูนะ ฝาโลงศาลาลากศพแล้วแต่นะคะ จะได้โชคจากไหนอย่างไรนะ เลขเด่นนั้นนะคะ3ตัวมา1ตัวมี3มี1มี6นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์โชคมีน้อยเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จาก เจ้าที่เจ้าทางจุดธูปสั้น จุดธูปยาวก็ต้องดูนะ เป็นโค้งเป็นงอนะคะธูปสั้นเป็นตัวเลขธูปยาวจะเป็นโค้งเป็นงอนะคะ แล้วแต่นะ แล้วก็หยักใยเอ่ยน้ำท่าอะไรต้องขึ้นให้ท่านบ้างนะพวงมาลัยหอมๆนะคะขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ จากท้ายเบอร์โทรศัพท์บางท่านมีเบอร์เดียวนะตัวหน้าตัวหลังลองมาประกบดูตัวไหนออกแล้วตัวไหนไม่ออกก็ลองดูบางท่านมีหลายเบอร์2เบอร์3เบอร์ขึ้นไปนะตัวไหนออกแล้วตัวไหนไม่ออกก็ลองดูนะคะจากท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะเลขเด่นนั้นนะคะ มี1นะคะมี1มี6แล้วก็มี4นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันอังคาร โชคจะได้ จากไหนอย่างไร วันอังคารโชคมีน้อยนะคะ โชคมีน้อยนะคะโชคนั้นจะได้จากความฝันนะคะฝันถึงคนเป็นฝันถึงคนตายนะคะก็ต้องลองดูถ้าฝันถึงคนเป็นนะคะเขาบอกว่า เอาลงแต้มหนึ่งสมมุติว่า18ก็ต้องเอา17นะคะถ้าฝันถึงคนตายก็ต้องเอา18แล้วก็18แล้วก็ไป19นะคะถ้าหากว่าเขาบอกเป็นตัวเลขก็เอาขึ้นแต้มลงแต้มเหมือนกันผีบอกบนคนบอกล่างนะคะแล้วแต่โบราณเขาบอกอย่างนั้นนะคะก็ลองดูนะ แล้วก็จะได้โชคจากการที่เราซื้อของเข้าบ้านนะของเข้าบ้านนะเป็นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าตู้เย็นทีวีแล้วแต่นะคะซื้อของเข้าบ้านมันจะมีเบอร์ของเขาอยู่เนาะก็ลองดูนะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะ เลขนั้นนะมี1มี8มี2สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะพุธกลางวันโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพุธกลางวันนะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไร วันพุธกลางวันเขาบอกว่าโชคนั้นนะคะ จะได้จาก อายุแฟนพศเกิดแฟนบางคนบอกอาจารย์หนูไม่มีแฟนไม่มีแฟนกับคนที่เรารักที่อยู่ในบ้านเดียวกันเป็นพ่อก็ได้แม่ก็ได้นะที่เราเลี้ยงดูหรือเราอยู่ด้วยนะคะ ก็ซื้ออายุเขานะแล้วแต่เราจะชอบแบบไหนอย่างไรนะคะ แฟนอายุแฟนพศเกิดแฟนถ้าคนที่มีแฟนถ้าคนไม่มีแฟนคนที่เรารักนะคะแล้วก็การที่คุณไปถือศีลไปบวชนะคะไปถือศีลไปบวชนะอาจจะเป็นวัดนั้นอาจจะมีนางไม้ก็ได้นะวัดนั้นอาจจะมีนางไม้นางตะเคียนนะมาบอกตัวเลขก็ได้นะหรือถ้ามีนางไม้นางตะเคียนก็ไปขอเลขนะคะ ถ้าท่านไม่ได้ไปบวชใครไม่ได้ไปบวชดูใต้ฐานพระแม่กวนอิมนะคะแม่นางกวักก็ได้บนบ้านนะคะ เวลาเขาบวงสรวงหรือ อย่างไรเนาะปลุกเสกมันจะมีตัวเลข number ของเขาอยู่นะคะ number ของเขาอยู่ บางท่านบอกว่า ไม่ได้ไปบวชไม่ได้ไปอะไรก็ลอง ไปขอนางไม้นางตะเคียนที่ขึ้นใกล้บ้านท่านหรือวัดไหนใกล้ๆก็ลองไปดูนะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะเลขเด่นนั้นนะมี6มี2มี3พุธกลางวัน พุธกลางคืนนะคะเลขจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพุธกลางคืนโชคเขาบอกว่าจะได้จากการที่ท่านไปทำบุญนะท่านไปทำบุญ จะมีใบอนุโมทนาบุญหัวกระดาษมันจะมีตัวเลขอยู่เนาะหัวกระดาษจะมีตัวเลขอยู่นะคะก็ลองซื้อตรงนั้นหรือท่านไปเสี่ยงเซียมซีนะได้เลขอะไรก็ลองมาหรือไปขันน้ำมนต์ก็ได้ไปทำบุญบ้านเพื่อนนะไปทำบุญที่วัดแล้วแต่นะบ้านเพื่อนก็ได้ซื้อบ้านเลขที่เขาก็ได้บางเพราะว่าการทำบุญนั้นเขาก็จะต้องมี ขันน้ำมนต์ใช่ไหม ถ้าไปทำบุญบ้านนะช่วงนี้นะคะไปทำบุญที่วัดก็ลองดูนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะแล้วก็ จากอายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อเช่นเคยนะคะคุณพ่อเสีย ซื้ออายุคุณพ่อเอาขึ้นตัวเอาลงตัวนะคะ ถ้าคุณพ่ออยู่ขอ ซื้ออายุคุณพ่อ ขอพรคุณพ่อถ้าคุณพ่อไม่อยู่คุณลุงก็ได้นะพ่อน้าก็ได้เจ้านายก็ได้เพราะบางคนบอกไม่มีพ่ออะไรแบบนี้เนาะก็ลองดูนะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน เลขเด่นมี5มี4แล้วก็มี1 3ตัวมา1ตัวนะคะพุธกลางคืน สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัส วันพฤหัสโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพฤหัสโชคมีน้อยจะได้จากเลขคำนวณนะท่านเป็นคนที่ชอบคำนวณชอบขีดชอบเขียนชอบเอาเลขหลังออกแล้วมานั่งคำนวณนะตัวไหนดับตัวไหนเด่นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ อย่าฉีกทิ้งนะ พอท่านฉีกทิ้งไปเอาเลขที่เพื่อนส่งมาหรือเลขเด่นเลขดังอะไรประมาณนี้มันก็จะทิ้งเลขของตัวเราเองไปนะคะเลขคำนวณเลขท้ายบัตรประชาชนหรือ ATM ก็ได้นะหรือ ลูกหลาน บอกกุมารที่ท่านเลี้ยงกุมารไข่ก็ได้เดี๋ยวนี้กุมารไข่จะดังมากท่านก็เขียน0 ถึง 9ใส่กระดาษเนาะใส่ภาชนะแล้วก็จับขึ้นมาก็ได้บอกว่ากุมารขอเลขหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะก็ลองดูนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสมี1มี0มี4นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ โชคเขาบอกว่าวันศุกร์โชคจะได้จากผู้หญิงท้อง ผู้หญิงท้องผู้หญิงขาวอวบให้โชคนะคะ คนที่ท้องอ่ะเทวดาเขาจะอยู่กับเด็กในท้องก็ลองถามเขาดูว่าเลขอะไรนะบางคนน่ะ อาจารย์บอกไปเขาบอกว่า ได้โชคเขาบอกโชคให้เขาซื้อลอตเตอรี่ให้ เขาหยิบลอตเตอรี่ให้นะคะอะไรแบบนี้บางคนบอกหนูท้องอยู่ค่ะอาจารย์โอ้โหยิ่ง ซื้ออายุตัวเองก็ได้นะไปหยิบลอตเตอรี่ก็ได้ค่ะนะคะ ผู้หญิงท้องผู้หญิงขาวอวบนะคะแล้วก็ท่านอาจจะซื้อของชิ้นใหญ่หรือถ้าหากว่าก่อนหวยออกมีคนซื้อของขวัญของ กำนันนะคะมาให้มันก็จะขัดโชคนะก็ลองดูในเมื่อเขาให้แล้วเราก็ต้องรับนะคะก็ลองดูว่ามันเป็นเลขอะไรด้วยนะคะแล้วก็เจ้าที่นะคะเจ้าที่ ดูแลท่านหน่อยเนาะจุดธูปสั้นธูปยาวตัวโค้งตัวงอตัวเลขก็ลองดูนะคะเจ้าที่นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะ เลขนั้นมี2มี1มี9นะคะ มี2มี1มี9เมื่อกี้อาจารย์บอกไปหรือเปล่าเนาะวันพฤหัสบอกตัวเลขไปหรือเปล่า สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันเสาร์เขาบอกว่าโชคนั้นนะคะ มีโชคสูงนะวันเสาร์นะเขาบอกว่าโชคจะได้จากคำชะโนดโชคจะได้จากเลขรถนะคะคำชะโนดเลขรถแล้วก็ จะได้จากเลขที่บ้านนะคะบางคนบอกไม่มีรถไม่มีรถเวลาท่านออกบ้านไปนะคะนั่งรถมอเตอร์ไซค์รถ สองแถวรถเมล์รถตู้ได้หมดนะแต่แล้วแต่ท่านชอบถ้าไม่ได้ไปไหนเลยนั่งหน้าจอทีวีเห็นรถ อุบัติเหตุก็ลองจดเอาไว้นะเลขนี้สวยอะไรประมาณนี้เนาะอย่าลืมเลขที่บ้านนะคะ เลขเด่นมี7มี1มี0นะคะ หมดแล้วเนาะ เลขคำนวณที่อาจารย์ศรีคำนวณไว้แล้วนะคะ วันที่1กันยานะคะ1กันยา2563เลขเด่นบนมี5มี4เด่น5เด่น4รอง3นะดับ6ชนเด่นนะคะข้างล่างเด่น7เด่น0รอง2ดับ9ชนเด่นนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะให้เพื่อนบางคนเพื่อนก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะคะ ไม่รู้จะได้เลขจากไหนอะไรยังไงท่านกดแชร์ของอาจารย์ไปให้เพื่อนนะคะไปให้เพื่อนไปให้ญาตินะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะเขาเรียกว่าเป็นสะพานบุญนะคะเป็นสะพานบุญนะคะขอบคุณที่ติดตามอาจารย์ศรีนะคะท่านฝันตีไม่ได้เอาลงใต้ YouTube นะคะดวงไม่ดูนะคะจับเลขชุดไม่จับให้นะ จะดูจะแปลให้แต่ความฝันนะคะความฝันเอาไปลงใต้ฐาน YouTube ได้เลยนะคอมเมนต์ลงไปนะคะอาจารย์จะดูให้ฟรีนะคะขอบคุณในเพจที่ติดตามอาจารย์ศรีขอบคุณ ในกลุ่มปิดนะคะในกลุ่มปิด นะคะอาจารย์ Facebook อาจารย์จะมีFacebook ส่วนตัวแล้วก็มีกลุ่มปิดนะ จะจับเลขชุดให้ท่านต้องมีคู่โต๊ดนะคะแล้วก็ในเพจนะคะในเพจนั้นอาจารย์จะเป็นที่ไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะว่า1 กันยาขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ทุกท่านรวยๆดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะคะไปไหนมาไหนฝนตกติดล่มไปด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆพร้อมกับอาจารย์ศรีนะคะ รักทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ